สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับยายใบ เมื่อกี้ครับ ยายใบเพิ่นให้เลขคำนวณเพิ่นมาครับ คือเลข 06 ตรงเป๊ะเลยครับ แต่ว่ายายใบลาวให้เลขผมมา 06 26 นะครับเนาะ แล้วก็วิ่ง 6 มันออก 606 สามตัวบนครับ เห็นบ่ครับ ยายใบครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลขสามตัวบน จะเป็นเลขสามตัวบน เราก็เป็นผู้โชคดีที่ว่าถูกเลขนะครับเนาะ ก็ต้องขอบคุณยายใบอีกรอบหนึ่งครับ ที่ว่าเราบูชาแล้วก็เซาตุ้มมหามงคลหลวงปู่สวงครับ เอาไปบูชา เอาไปเสริมดวง ปกติเราก็ถูกเลขบ่อยอยู่แล้ว แต่ว่าขอบคุณยายใบครับ ที่ว่าเราอุดหนุน แล้วก็เอาของมงคลครับ ไปเสริมดวง แล้วก็บอกว่าปกติก็ถืกเลขดุอยู่แล้ว เอาไปเบิ่งมหาอาจจะได้โชคอย่างอื่นครับ คือบางทีครับ อาจจะไม่เกี่ยวแค่เสริมดวงแบบว่าทำให้เราได้โชคได้ลาภ อาจจะไม่เกี่ยวแค่นั้นครับ อาจจะเกี่ยวกับว่าการทำมาหากิน หรือว่าอาจจะทำให้เราเสริมค้าขาย หรือว่าเสริมอีหยังกันแล้วแต่นะครับเนาะ แล้วแต่ว่าความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนครับ เอาง่ายๆครับ ง่ายๆครับ ก็คือขอบคุณยายใบครับ ที่ว่าเราอุดหนุนตุ้มมหามงคลกับกบนา <coughs> มื้อนี้ครับ ลาวกะเล่าความฝันให้ผมฟัง เพิ่นฝันว่าผีครับ ชวนกินข้าว งวดเมื่อกี้ลาวบอกว่าผีเด็กน้อยครับ ผีเด็กน้อย เอาข้าวให้ผีเด็กน้อย แต่งวดนี้ผีชวนกินข้าว ลืมครับ เดี๋ยวก่อนจะบอกความฝันเดี๋ยวผมลืม แต่ว่ามื้อเนี่ยยายใบแกกะอุดหนุนแล้วก็เซากับผมเรียบร้อยแล้ว เพิ่นฝันว่าเพิ่นเนี่ยถืกผีเนี่ยชวนกินข้าว ผีชวนกินข้าว แต่จำได้ว่าผีนั่นคุ้น คุ้นมากๆ ว่าเป็นผู้ใด คุ้นมากๆ เนี่ย คือว่าผมบางเทื่อผมก็บอกหยัง ผมบางเทื่อก็สับสน หลง ลืมๆ ก่อนอื่นครับ ผมขอบอกเลขคำนวณของยายใบก่อน เลขคำนวณของยายใบแหม ยายใบลาวบอกเลขงวดนี้ครับ ติด 8 งวดเมื่อกี้ยายใบบอกติด 6 งวดนี้ 16 กันยายน 67 ครับ เลขคำนวณของยายใบคือเลข 08 28 78 และก็ 98 ครับ นี่คือเลขคำนวณของยายใบ เลขคำนวณครับ ส่วนเลขความฝันของยายใบครับ ยายใบแกบอกเลขงวดนี้ คือเลข แปลกแฮง มันสิมาอยู่บ่ ลาวให้หางเดียวพร้อมนะครับ ยายใบแกบอกเลขหางเดียวพร้อมเลย 8 โอ้ ไม่ใช่ 989 นี่คือเลขความฝันของยายใบ 989 เลขคำนวณของยายใบครับ ก็คือ 08 28 78 98 แต่เลขความฝันของยายใบครับ คือ 989 ฮู้บ่ครับเป็นเลขหยัง คือเป็นบ้านเลขที่ คือลาวบอกว่า ผีชวนกินข้าว แล้วก็ยังคิดอยู่เนาะว่าผีคนนั้นเป็นไผเนาะ เป็นไผเนาะ คือยายใบครับจำไม่ได้คลับคล้ายคลับคลา แต่ยายใบจำได้ว่าบ้านที่ผีชวนกินนี่คือมันเป็นบ้านเลขที่ 989 ซึ่งมันเป็นบ้านคนหนึ่งครับ ใกล้ๆ วัด ใกล้ๆ วัดนี่แหละ แต่ในความฝันนี่คือไม่รู้ว่าตัวเองเดินไปไหน ตัวเองกำลังสิไปไส บ่ฮู้เลย รู้แต่ว่าย่างผ่านหน้าบ้านเขา แล้วก็มีคนเฒ่าคนแก่น่ะ เอิ้นว่า นาง นาง มาเด้อกินข้าวกับยาย ว่าซั่น พูดอย่างนี้ครับกับยายใบ นาง นาง มาเด้อกินข้าวกับยาย ทั้งๆ ที่ว่ายายใบครับ แกก็อายุเยอะพอสมควรแล้วนะ แต่ว่าคนแก่คนนั้นครับ เรียกยายใบว่านาง นาง ยายใบก็มองหน้า แต่ก็จำไม่ได้ว่าเป็นใคร แต่รู้แค่ว่าบ้านหลังนั้นครับ อยู่ติดเกือบถึงวัดเลย เผอิญว่าเดินไปแล้วตัวเองรู้สึกว่าตัวเองหิวข้าวพอดี ก็เลยแวะไปกินข้าวกับเพิ่นครับ ทั้งๆ ที่ว่าไม่รู้นะว่าเขาเป็นใคร แต่ว่าบังเอิญว่าเจ้าของก็หิวพอดี ก็เลยแวะไปกินมาเนี่ย ก็เลยแวะไปกิน ก็เลยกินกับเพิ่น ก็เลยกินกับเพิ่นซ้ำ กินจนอิ่ม กินจนอิ่มเสร็จปุ๊บ ก็ขอบคุณ ขอบคุณเด้อยายเด้อ ว่าซั่น ยายใบกล่าวคำว่าขอบคุณกับยายแก่ๆ คนนั้นครับ บอกว่า ขอบคุณเด้อยายเด้อ กินเสร็จแล้ว ยายใบก็ออกจากบ้านหลังนั้นไปครับ แล้วก็รู้สึกตัวตื่น บ่ฮู้ด้วยซ้ำว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นไผ ทุกวันนี้ครับ ตอนเนี้ยก็บ่ฮู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นไผ แต่รู้แค่ว่าผู้หญิงแก่ๆ คนนั้นครับ เรียกยายใบว่า นาง นาง มาเด้อกินข้าว อ้าว เผอิญเจ้าของก็หิวข้าวพอดี บัดนี้ก็ย่างเข้าไปกินพอดี บ่ฮู้ดอกว่ากับข้าวมีหยัง บ่ฮู้ดอก ฮู้แต่ว่าแซ่บ แต่จำได้นะว่าบ้านหลังนั้นคือมันอยู่ติดกับวัด ยายก็เลยฮู้ว่าบ้านเลขที่หลังนั้นเป็นบ้านเลขที่ไผ คือ 989 ยายก็บ่ฮู้ดอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นไผ หรือว่าจักไสก็บ่ฮู้ละ ยายบ่ฮู้จัก แต่ถ้ายายฮู้จักเนี่ย ยายก็สิได้พอเอาอายุเอาหยังบอกอยู่ แต่นี่คือยายบ่ฮู้ว่าเป็นไผ รู้แต่ว่าบ้านหลังนั้นคือมันติดวัด ก็ไปเห็นบ้านเลขที่เขาคือ 989 แค่นั้นเอง แต่ว่ายายใบครับ เพิ่นก็บอกว่า 989 ก็จริง ยายเป็นคนกินข้าว หรืออันนี้อาจจะเป็น 089 ก็ได้ อันนี้คือยายใบเป็นคนบอกนะครับ ลองเบิ่งก็ได้ 989 หรือ 089 เพราะว่ายายเป็นคนกินข้าว แล้วก็ผีคนนั้นก็ เป็นคนแก่ด้วย ทั้ง 09 99 ครับ ลองเบิ่งก็ได้ เลขแปลกเนาะครับเนาะ 989 หรือสิออก 899 บ่งวดนี้ ขนาดเมื่อกี้ออก 606 งวดนี้อาจจะออก 989 ก็เป็นได้ครับ ลองเบิ่งครับ 16 กันยายน 67 ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นไปได้หมดเนาะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อครับ แล้วแต่โชค แล้วแต่ลาภเนาะครับเนาะ คนเฮาก็บ่ฮู้ได้ว่าสิถืกเลขตลอดหรือบ่ ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ก็อย่างน้อยก็ขอให้ถูกครับ แต่ว่ายายใบเนี่ย แกก็ถูกเลขมาเรื่อยๆ เด้ ผมคิดว่าคนเก่าๆ ครับ ที่เคยฟังความฝันของยายใบ จะรู้ว่ายายใบแกให้เลขคำนวณมา แล้วมันเข้าแบบตรงๆ ครับ เข้าแบบตรงๆ ไม่ต้องกลับ เหมือนกับ 06 เมื่อกี้ครับ ก็เข้าตรงๆ เลย ก็ต้องขอขอบคุณยายใบอีกรอบหนึ่งครับ ที่ว่าเอาแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟัง และก็ขอบคุณยายใบอีกรอบหนึ่งครับ ที่ว่าเซาตุ้มมหามงคลหนึ่งตุ้มครับ เอาไปเสริมดวงนะครับเนาะ ก็ไม่ว่ากันครับ หลายๆ คนที่ทักมาครับ ก็ลองทักมาได้ครับ คุยได้ หรืออาจจะอยากเซาอยากหยังก็ลองสอบถามได้ครับ เพราะว่าถ้าหากว่ามันอาจจะบ่ครบกันเนาะ ก็ 20 ท่านแหม คนที่ทักมาก็เป็นพันครับ ผมก็บางเทื่อก็บ่ฮู้ว่าสิสุ่มแจกจั่งใดเนาะ เพราะว่าคนเยอะมากนะครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้ความฝันของยายใบก็มีประมาณนี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีกันหมาน ขอบคุณหลายๆ ว่ายังบ่ถืกเลยครับ ข้าแต่นึกถึงยายใบอยู่ ขอบคุณนะครับผม